นิกรมะแก้ว อาจารย์ณัฐภูมินทร์ พลรักเอี่ยม ในชื่อชุดการแสดง ไกลสุดหรือจะสู้ใกล้สุดค่ะ
เพราะว่าสังคมเมืองในปัจจุบันนี้นะครับผมหลาย ๆ คนเนี่ยล้วนแต่ตามหาสิ่งที่ไกลตัวเองออกไป และหลาย ๆครั้ง
เอ่อปอนปอน
ค่านิยมในสังคมเนี่ยก็ทำให้เรานะครับ
ปอนครับผม ไปบอกน้องสามคนนั้นออกมาเพราะเขาจะถ่ายทอดแล้ว
ดึงตัวที่ดี พร้อมทั้งความสวยงามของเราไปครับจนมองข้ามบางสิ่งที่สำคัญแต่ว่าอยู่เพียงใกล้เอื้อมเท่านั้น
ที่ไม่ใช่สตาฟเราอะ ลูกศิษย์เราน่ะออกมา
การแสดงของน้องจะเป็นยังไงนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่ากับสาธิตแรกสาธิตรามคำแหง
เอาเรียกมาเลยออกมาก่อน ดังอีก ตัวเองระวังหนู
แน่นอน นะครับ เอาล่ะผมขอเสียงปรบมือนะฮะแล้วก็เสียงกรี๊ดดังให้กับสาธิตรามคำแหงด้วยครับ และนี่นะครับก็คือโชว์ไกลสุดหรือจะสู้ใกล้สุดนั่นเอง อ๋อมีการมีการอยู่นี่อยู่นี่ อ่านะครับผมโชว์นี้เนี่ยน้องๆนะครับต้องการจะสื่อให้เราเนี่ยได้เห็นนะครับว่าสิ่งที่สำคัญไม่ได้อยู่ที่ความไกลหรือใกล้